คลิปนี้เดี๋ยวเรามาสรุปยอดสถิตินะคะ stream เพลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกกันค่ะ แล้วขอบอกเลยว่ายอด Spotify พุ่งดีมาก ขนาด Producer คนดังยังต้องออกมาขอบคุณ ทั้งหมดทั้งมวลมีหลายเรื่องเลยค่ะ ติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูสถิติ แล้วก็หลายๆเรื่องเลยเนาะที่เกี่ยวกับ เอ็ม วี เพลงใหม่ New Woman ของน้องลิซ่ากับ คุณพี่โรซาเลียกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ช่องนี้จะอยู่ไม่ได้เลยหากขาดผู้สนับสนุนจากทุกท่านนะ รวมถึง เอฟ ซี น้องที่ส่ง Super Thanks มาให้แอดมินในคลิปก่อนหน้านี้จำนวน สองร้อย บาทด้วย เรียกว่าคนดีคนเดิมเลยค่ะ เป็นขาประจำช่องไปแล้วนะคะ ก็ส่งมาให้แอดมินทุกคลิปก่อนหน้านี้เลย ยังไงแอดมินต้องขอขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ อ่ะทีนี้สถิติอย่างไม่เป็นทางการได้ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนกับเพลง อ่ะ New Woman นะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกทาง YouTube เราทำไปได้ประมาณ ยี่สิบจุดแปด ล้านวิวโดยประมาณค่ะ ยอดไลค์ก็ประมาณ อ่า หนึ่งจุดหก ล้านไลค์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube โอ้โห ขอแชร์นิดนึงว่าเมื่อคืนช่วงดึก นึกว่าแบบเออจะไม่ถึงแบบ ยี่สิบ ล้านแล้วนะ แต่ในที่สุดทุกคนก็ทำได้สำเร็จนะคะ ก็เป็นเป้าหมายที่แฟนๆอยากให้มันเกิน ยี่สิบ ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนั่นแหละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูทางด้าน Spotify กันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนค่ะว่าด้วยความเหนียวแน่นของแฟนๆชาวไทยก็ส่งให้เพลงนี้เดบิวต์ขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ต Spotify Thailand ได้สำเร็จนะคะ โดยยอด stream สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง อันนี้รู้สึกว่ายอดมันพอๆกับ Rockstar เลยป้า ถ้าแอดมินจำไม่ผิดไม่ชัวร์นะคะ ตัวเลขนี้ แล้วก็ชาร์ต ยู เอส เอ ค่ะ เดบิวต์มาเป็นอันดับที่ แปดสิบเจ็ด นะ โดยยอด stream ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น กว่าครั้ง ทีนี้ชาร์ตของบราซิลค่ะ อยู่ในอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบแปด โดยยอด stream ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ครั้งส่วนยอด Global Spotify โห อันนี้พุ่งแรงมากค่ะ ขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ สี่ บน Global Spotify ที่สำเร็จนะคะ ด้วยยอด stream ประมาณ หกล้านแปดพัน กว่าครั้ง โอ้ อันนี้แอดมินต้องบอกเลยนะคะว่าสูงมากนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิด รู้สึกว่าจะแซง Rockstar ด้วยไหมจำจำได้ว่า Rockstar มาประมาณ ห้า ล้านกว่าๆนะคะ แต่ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกคนเก่งมากนะ บอกได้เลยว่าแค่นี้ก็เก่งแล้ว คือสุดยอดมากแล้วแหละ แล้วเหมือนที่แอดมินเคยบอกว่ามันเป็นกลิ่นแบบอินเตอร์จ๋าไง คือยอด stream มันน่าจะเพิ่มมากกว่า Rockstar อยู่แล้วนะคะอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องความน่ารักของเหล่าคนดังในแวดวงต่างๆที่ช่วยกัน support น้องของเรา กันต่อดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าใครยังจำกันได้กับเจ้าหญิงมาฟอลดาแห่งบังกาเรียนะคะ คือเจ้าหญิงที่มีความเอ็นดูต่อน้องเราแบบที่สุดนะ ไม่ว่าผลงานเพลงอะไรของน้องที่ปล่อยออกมาเจ้าหญิงจะต้องมาแชร์ลงทาง ไอ จี Story ส่วนตัวแทบทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าหญิงที่เคยเจอกับน้องเราพร้อมทั้งถ่ายรูปตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยอะนะอ่ะนอกจากนั้นก็เป็นสามสาวนะคะ Blackpink ที่มากันครบเลยค่ะ เพื่อที่จะแชร์นะคะ เอ็ม วี เพลงใหม่ลงทาง ไอ จี Story ส่วนตัว แล้วก็ support ผลงานเพลงของมักเน่น้อยในวงเนาะอ่ะทีนี้ในส่วนของความเป็นลูกรักของ Top Social Platform ออนไลน์บนโลกใบนี้ค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแพลตฟอร์มใหญ่ในอุตสาหกรรมวงการเพลงเขารักลูกสาวของพวกเรานะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ กับคอมเมนต์ที่ว่า New Woman Era Unlock เออ Spotify ก็มาค่ะกับ Love This New Era of Lisa อ่ะ ต่อมาก็ iHeart Radio นะคะ I am a new woman after watching เออ อีก account หนึ่งค่ะ Global Citizen ที่เดี๋ยวน้องของเราเนี่ยจะไปขึ้นคอนเสิร์ตเร็วๆปลายเดือนนี้แล้วนะ ในกรุงนิวยอร์กนะคะก็มาคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ในส่วนแพลตฟอร์มตรงอย่าง Instagram ค่ะ ก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เหมือนกันกับ Lala Love It อ่ะเป็นไง เห็นปะเขาซื้อลูกของเรานะคะทุกคน ทีนี้ก็เดี๋ยวทางพี่โรซาเลียกันบ้างดีกว่าค่ะ พี่โรซาเลียเองก็ได้มาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ คือพี่เขามาพิมพ์เป็นภาษาสเปน Spanish นี่แหละ เราก็แอดมินเนี่ยใช้มือถือแปลเอา มันมีความหมายประมาณว่าขอบคุณนางฟ้า ส่วนลูกสาวของเราค่ะ ก็ได้ไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของพี่โรซาเลียด้วย พร้อมตอบเป็นภาษาสเปนนะคะว่า Te amo น่าจะน่าจะเป็นคำนี้มาที่แปลว่าฉันรักคุณนะคะอะอะไรประมาณนั้น ทีนี้หลังจากเพลงปล่อยออกมา คือน้องของเราก็มาอัพภาพเบื้องหลังนะคะ ลงทาง ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับโพสต์ล่าสุดกับ location ภาพวาด teaser บนกำแพงของ New Woman ก่อนหน้านี้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้น้องน่าจะอยู่อเมริกานะคะทุกคนแล้วคือหุ่นจึ้งมากแล้วหนึ่ง สองคือยิ้มแป้นพร้อมรับยอด stream ท่วมท้นไป หก ล้าน อ้าวอย่าว่างั้นงนงี้เลยค่ะทุกคน อย่างคุณอิวยาค่ะที่เป็น co-writer กับโปรดิวเซอร์เพลงนี้ ยังตกใจกับสถิติอันดับที่ สี่ จาก Global Spotify ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกอยู่เลยนะ คือพี่เขาเองยังต้องแชร์ข้อมูลนี้ค่ะ พร้อมแคปชั่นว่า wow thank you ลงทาง ไอ จี ส่วนตัวแบบนี้ด้วย เอาจริงๆก็มันก็เป็นอะไรที่แบบน่าภาคภูมิใจแล้วก็น่าดีใจนะคะสำหรับตัวน้องลิซ่าเองแล้วก็แฟนคลับน้องทุกคนนะ จากนั้นน้องเองก็มาลงคลิปวิดีโอ challenge ค่ะสำหรับเพลงนี้แล้ว ถ้าเต้นท่อนฮุกใครสายเต้นไปแกะตามกันได้เลยนะ เหมือนน้องเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Elle ไวป้าก่อนหน้านี้ ว่าถ้าเต้นเพลงนี้จะง่ายกว่า Rockstar ด้วย แต่สำหรับอีแม่ทิพย์คนนี้นะคะ ดูแล้วบอกเลยค่ะว่า ยากทุกเพลงเลยลูก ยิ่งสะพานโค้งใส่ส้นสูงของหนูนะคะ ยิ่งทำให้แม่ทึ่งในความแข็งแกร่งของหนูขนาดนี้ ส้นสูงปริ๊ดเลยนะ แล้วสะพานโค้งเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย สวยมาก องศาสวยมาก อ่ะ ก็ส่วนคลิปเมื่อวานนี้ที่น้องลิซ่าได้ไปออกรายการวาไรตี้ที่เกาหลีใต้ แอดมินก็ไปดูมาแล้วนะคะ น่ารักเนอะ แล้วก็ล่าสุดมีรู้สึกว่ามีคนใส่ซับให้แล้ว เมื่อวานตอนที่ดูที่เพิ่งออกมายังมีแค่ซับอิงอยู่ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรประมาณนั้น แต่เวลามีคนใส่ซับไทยให้ไปดูอีกรอบก็รู้สึกว่ามันตลกดีนะคะ ก็สารภาพจริงๆว่าก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยดูรายการวาไรตี้นี้มาก่อน แต่ว่าแอดมินก็ชอบน้องพิธีกรดำเนินรายการนะ คือเขาฮาค่ะ แล้วก็ไม่มีการห่วงทรงห่วงสวยอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ยิ่งมาจับคู่กันกับน้องลิซ่าผู้ไม่ค่อยแบบ keep look แล้วก็มีความธรรมชาติสูงอยู่แล้วด้วย มันก็เลยยิ่งบันเทิงเข้าไปใหญ่นะคะ แนะนำใครยังไม่ได้ไปดูก็สามารถไปดูได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยถือว่าน้องก็เดบิวต์มานานถึง แปด ปีใช่ไหมกับทาง วาย จี น้องเองก็ไม่เคยได้ไปไปแบบออกรายการวาไรตี้แบบเดี่ยวๆคนเดียวเลยนะคะสำหรับในวง Blackpink ก็ไปออกน้อยค่ะ มีแค่แบบ สองสามครั้งเองมั้งในเกาหลีใต้ อ่ะยังไงก็ไปดูเลยค่ะ เมาส์กันเก่งเวอร์ และน้องเราเองก็มีสอนพิธีกรพูดภาษาไทยด้วยนะ แต่จะพูดคำว่าอะไรอยากให้ไปดูเอง แล้วก็คุณจะแบบอืมมันตลกดี น่ารักดีนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินเอามาฝากเอาไว้ในคลิปนี้นะคะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าจ้ะ
Picture that is swerve, rubbing on my aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman. Picture that is